ใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ ถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปนี้ นี่คือพลังงานของคุณค่ะ เราจะมาคำตอบจากไพ่กันนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ เขาเป็นคนจริงจังกับชีวิตนะ ทำอะไรจริงจัง รักใครรักจริง แต่จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่หวือหวา ชอบเดินทางท่องเที่ยว เรื่องงานเขาก็เป็นคนขยันทำงานเก่ง ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแม่บ้านแม่เรือน แต่ถ้าเขาเป็นผู้ชายก็จะชอบทำงานบ้านเหมือนผู้หญิง ทำกับข้าวเก่ง ลักษณะผิวพรรณอาจจะเหมือนผู้หญิงด้วยนะ คุณสองคนอาจจะมีอายุต่างกันมาก คุณอาจจะเด็กกว่าเขา หรือเขาอาจจะเด็กกว่าคุณมาก หรืออาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็ได้ เขาเป็นคนสนุกสนาน แต่เป็นคนขี้หึงนะ ชอบควบคุมความสัมพันธ์ คุณอาจจะเคยเจ็บปวดกับความรัก จนไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใคร แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่า รักครั้งนี้ของคุณเป็นรักในอดีตชาติ เมื่อคุณเจอเขาจะรู้สึกมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง ทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้ง ขอให้คุณสมหวังในเร็วๆนี้นะคะ